เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับอันนี้เป็น Toyota soluna ครับเครื่องเกียร์ดีสียังสวยครับสีเดิมบางเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นสีพิเศษของทาง Toyota ครับสี Limited เครื่องดีเกียร์ออโต้นะครับสตาร์ทติดง่ายมีเครื่องเสียงด้วยนะครับขี่ซิ่งขี่เที่ยวได้สบายทีเดียว รอบนิ่งเกียร์ดีเปลี่ยนครบ เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับขึ้นลงครบ รถขับดีศูนย์ตรงปล่อยมือขับได้สบายครับน้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สสดๆเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำๆมีสปอยเลอร์หลังด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ราคาเปิดที่ 35,000 บาทเท่านั้นเองราคามอเตอร์ไซค์ครับรถพร้อมใช้ เบาะแต่งคู่หน้าครับชุดเครื่องเสียงแผงซาวมีให้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า กระจกคู่หลังเป็นมือหมุนครับคู่หน้าเป็นไฟฟ้า เล่มเอกสารครบนะครับพิกัดดูรถอยู่บึงกาฬเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยสนใจนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ